เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime World Tower Defense นะครับ ว่าแต่ทำไมเลเวลผมเนี่ย มันกลายเป็นเลเวล1วะเนี่ย และทำไมเนี่ย ตัวละครผมมันมีแค่นี้วะเนี่ยคุณผู้ชมครับ ถึงจะเศร้านะฮะ แต่ว่าอันนี้นะครับ map เขาปิดไปเพื่อ revamp นะครับทำระบบใหม่เปลี่ยนนู่นนี่นั่นใหม่นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับผมจะเปิดใจอีกครั้ง
Robux หมดแล้ว เติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละ มาต้องจัดหน่อยแล้ว สภาพณตอนนี้นะครับ เรามีจิ๊กซอว์แค่ 20 ตัวละครเราก็มีแค่ 5 ตัวละครเริ่มต้นนะฮะ ดังนั้นเราจะมาแจกโค้ดใหม่ก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ดังนั้นเนี่ย Copy มาใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานครับมาตรงนี้ Setting นะครับ นี่เลยครับ ใส่โค้ดตรงนี้นะครับ ว่าแต่เดี๋ยวจิ๊กซอว์570 สุ่มกันตาแหกแน่นอน แล้วดูเงินของผมครับคุณผู้ชมครับ เยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าเมนูก่อนละกันนี่ครับหน้าเมนูนะครับอันแรกก็จะเป็นกาชานะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ อันที่ 2 ก็คือ Training ครับ ระบบการฝึก Up Level Evo ปรับแต่ง Modify นู่นนี่นั่น blah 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 อันนี้ก็จะเป็นไกด์นะฮะ ว่าแต่เอ้ยมีเยอะกว่าเดิมเนี่ยแล้วก็อันนี้ระบบวัตถุดิบทำตัวละครแบบ Evo นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น quest นะครับ เหมือนเดิมนะครับ quest เนาะอันนี้ก็จะเป็น setting นะครับ ตั้งค่านู่นนี่นั่นปิด cutscene เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับ เราจะไปเปจิ๊กซอว์ก่อนนะครับจิ๊กซอว์มันเยอะเกินเอาไปใช้หน่อยละกันครับได้แค่ตู้นี้นะฮะตู้อื่นเนี่ยต้องเคลียร์ stage ก่อนนะครับผมจะสุ่มตู้นี้แหละคือทุกตู้เนี่ยมันจะมีตัวละครแบบ basic เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับยกเว้นตัวละครหน้าตู้แบบนี้นะถ้าอยากรู้ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับก็กดดูได้นี่ตรงนี้นะครับมันจะมีตัวมาเพิ่มด้วยนะโอเคโอเคดีไปเอาเลยบังไคยังไงบังไคผมจำไม่ได้แล้วยังไงปึ๊บ ได้ ultra rare มาตัวนึงนะครับจะเรียกว่าเกลือหรือเปล่าก็เกลือแหละเอาจริงไม่เป็นไรเรามีจิ๊กซอว์เยอะอีกรอบยังไง เฮ้ยเอาว่ะเกลืออันนี้เกลือชัวร์ป้าปลาบไก่คุณผู้ชมเฮ้ยบรูมาโอเคโอเคโอเคให้อภัยได้ครับอีกรอบนึงมาบังไคเอาว่ะฟึบอันนี้ผมว่าน่าจะมา ultra rare ตัวหนึ่งโอเคมาตัวหนึ่งนะฮะอันนี้ตัวที่ผมยังไม่เคยได้เลยนะโอเคครับก่อนจะอธิบายเรื่องการเคลียร์ stage นะฮะเดี๋ยวผมจะมาดูเรื่องระบบที่มันเพิ่มมาใหม่อันนี้ banner นะฮะผมไม่เคยเห็นนะระบบใหม่หรือเปล่าครับอันนี้ก็คือที่สุ่มนั่นแหละกาชาก็มี skin แล้วก็มี VIP มันน่าจะได้ของแน่ๆเลยนะครับผมคิดว่านะครับแล้วก็มี cosmetic นะครับเป็นของแต่งตัวแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะครับโอเค banner คือตู้สุ่มเนาะอันนี้กิลซูนนะฮะเป็นระบบกิลนั่นเองแต่ว่ายังไม่มานะครับนี่ก็คือที่แบบ AFK หรือเปล่าไหนลองเข้ามาดูซิมันเป็นยังไงนะครับตรงนี้เนาะโอเคใช่ครับตรงนี้จะเป็นที่สำหรับการ AFK นะครับเราจะได้3จิ๊กซอว์นะครับก็ต่อเมื่อเรา AFK ไปประมาณนี้300วินะครับตรงนี้ก็จะเป็น lab นะฮะน่าจะเป็นของอัปเกรดอ่ะอันนี้ของ craft นะฮะยังไม่มานะครับส่วนตรงนี้เป็น Evolution นะครับต้องเลเวล25บวกถึงจะ Evolution ได้ Miracle อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรเนาะโอ้ระบบใหม่มาเยอะจังเลยมาเยอะจนผมนี่งงเลยนะฮะงงจัดๆนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น Event Rate โอเค มาเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ stage ให้ดูนะครับเพราะว่าระบบคร่าวๆเนี่ยผมพาเดินดูหมดครบแล้วนะฮะเห็นไหมเนี่ยครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับมาเราจะ warp to portal นะฮะก็คือ stage นั่นแหละอันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับเราก็เข้ามาในตรงนี้เนาะแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับ stage พวกแรกๆเนี่ยเราจะใช้ได้แค่ตัวละครระดับ common เท่านั้นนะครับนี่มันมีบอกอยู่นะดังนั้นก็ดูด้วยนะครับว่าตัวละครที่เราพาไปเนี่ยมันระดับ common หรือเปล่าถ้าไม่ common นะครับเราจะใช้งานไม่ได้มาดูดีกว่าตัวไหน common บ้างวิธีการเลือกตัวนะก็กด common คือตัว C ใช่ไหมครับนี่อันนี้คือพวก common เนาะเนี่ยก็ดูตามนี้นะฮะอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมไปเราไปเล่นเลยดีกว่าครับ stage แรกไม่น่าจะใช่เรื่องยากนะครับโอเคตอนนี้ผมก็โหลดเข้ามาใน map เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้สีม่วงก็คือฝั่งที่ศัตรูออกมาอันนี้คือฐานเราห้ามไม่เลือดฐานหมดนะครับก็ตามนั้นแหละโอเคเดี๋ยวผมจะตั้งตัวละครตัวแรกเป็นตัวนี้ละกันผมเคยใช้มานะครับตัวนี้คือเก่งมาก skip ไปเลยครับนี่ตัวนี้แหละดีนะฮะแนะนำเลยสำหรับมือใหม่เคลียร์สบายๆนะครับถ้ามันไม่ไหวเนี่ยก็ใส่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมล่ะครับไม่ไหวก็เนี่ยใส่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแค่เนี้ยมันก็จะแบบเคลียร์สบายๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเห็นปะ ถ้ามันเลยมาตรงนี้มันก็เคลียร์ได้อยู่ดีนะระยะมันถึงอยู่ดีนะครับ สบายสบายเกิน เนี่ยสบายสบายเลยเรียบร้อยครับแล้วก็จะอัพตัวละครไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยอัพไปเลยมันจะอัพตัวแรกให้ตันก่อนนะครับแล้วก็ skip wave ไปเนาะคือ skill แบบนี้นะผมบอกตามตรงว่ามันสวยนะครับเนี่ยเห็นปะ skill เขาทำมาสวยมากๆเลยนะผมชอบมากๆเลยนะครับ skill สวยมาก skill ดูดีจริงดูดีจริงอัพอีกตัวหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาให้ตันเลยครับเผื่อไม่ไหวนะฮะเพราะตัวละครมันเริ่มวิ่งเร็วแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมเริ่มวิ่งเร็วแล้วต้องรีบเคลียร์แล้วนะครับมันจะมีรู้สึกว่า10 wave หรือเปล่าผมจำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกันนะโอเคอัพตันแล้วครับตอนนี้ตันหมดแล้ว ทุกตัวนะครับที่มีให้ซื้อนะฮะ เฮ้ยคุณผู้ชมครับเหมือนจะมี10 wave จริงๆด้วยนะฮะเพราะว่าบอสโผล่หน้าโผล่ตาออกมาแล้วนะครับและบอสตายแล้วนะครับเรียบร้อยครับเคลียร์ครับ stage แรกก็โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากโคตรในจักรวาลเนี่ยฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ